สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่กันที่บ้านห้วยยางใต้หมู่ที่ห้านะครับตำบลสระพระ อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับพามาชมแปลงที่ดินนะครับแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ติดกับถนน สาธารณะถึงสองด้านเลยนะครับด้านหน้าทางฝั่งทิศใต้ตรงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดสองช่องทางการจราจรและทางด้านทิศตะวันตกนะครับอยู่ติดกับถนนดินนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวิทยาทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่กันที่บ้านห้วยยางใต้หมู่ที่ห้านะครับตำบลสระพระ อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับพามาชมแปลงที่ดินนะครับแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยนะครับแปลงที่ดินของเราอยู่ติดกับถนน สาธารณะถึงสองด้านเลยนะครับด้านหน้าทางฝั่งทิศใต้ตรงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดสองช่องทางการจราจรนะครับความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณหกเมตรเลยนะครับและทางด้านทิศตะวันตกนะครับอยู่ติดกับถนนดินนะครับถนนดินบริเวณตรงนี้นะครับเจ้าของได้ทำการ แบ่งเป็นถนนสาธารณะและมีโครงการที่จะทำเป็นถนนดิน ตัดเข้าไปยังกลางแปลงที่ดินนะครับสามารถที่จะเดินทางเข้ามายังแปลงที่ดินได้ทุกแปลงนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับมีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนน คอนกรีตเสริมเหล็กตรงนี้นะครับความกว้างของหน้าแปลงที่ดินอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม เมตรเลยนะครับและมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะครับทางด้านทิศตะวันตกนี่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับหรือว่า สอง งานนะครับ มีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยได้ทำการ รังวัดเพื่อแบ่งแยกเป็นแปลงเล็กๆจะมีแนวเขตชัดเจนมีหลักหมุดของกรมที่ดินอยู่ครบทุกจุดทุกมุมเลยนะครับเพิ่งรังวัดสอบเขตใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับท่านสามารถที่จะ เดินทางมาชมที่ดินก่อนได้นะครับแปลงนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านห้วยยางใต้นะครับหมู่ที่ห้านะครับตำบลสระพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาเจ้าของก็เสนอขายในราคาที่ถูกๆเลยนะครับอยู่ติดถนนสองด้านแบบนี้นะครับในราคายกแปลงนะครับเพียง สามแสน บาทเท่านั้นเองนะครับกับเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับอยู่ในเขตของหมู่บ้านเลยนะครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับ ด้านหน้านะครับบริเวณใกล้ๆกับแปลงที่ดินนะครับก็มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีประปาเรียบร้อยพร้อมครบถ้วนเลยนะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ ต่ำกว่าระดับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเล็กน้อยนะครับประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับสามารถที่จะหาดินมาถมเพื่อสร้างบ้านพักอาศัยหรือว่าจะ ทำการเกษตรนะครับเป็นนาข้าวก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อเก็บไว้เพื่อเป็นมรดกนะครับหรือจะ ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรในภายภาคหน้าก็ได้เช่นกันนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับอยู่ใกล้ๆกับถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์ห้าหรือว่าถนนสุรนารายณ์มานะครับมาประมาณแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแปลงนี้จะอยู่ ห่างจากตัว สำนักงานเทศบาลตำบล สระพระมาประมาณแค่สามกิโลเมตรเช่นกันนะครับห่างที่ว่าการอำเภอพระทองคำมาประมาณสามกิโลเมตรเช่นกันนะครับถนนที่เป็นถนนเส้นหลักที่จะ ใช้ในการเดินทางมายังแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสองสามหกเก้านะครับห่างออกไปเพียงประมาณแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับการเดินทางเข้ามายังแปลงที่ดินก็เป็นถนนลาดยางแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับตลอดเส้นทางเลยนะครับมาถึงยังหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณสี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนะครับ เป็นที่นานะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆถึงสองร้อยเมตรเลยนะครับ สามารถเดินทางเข้ามาชมแปลงที่ดินก่อนก็ได้นะครับทางเราได้แนบพิกัดใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ท่านเดินทางมาชมแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับหรือจะโทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานของพวกเราก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับหรือจะแอดไลน์เพื่อนๆมาเพื่อขอดูโฉนดก่อนก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ของพวกเราคือ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับสวัสดีครับ